หายก่อนไปบ้านไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับหายก่อนเลย อะไร
มีใบแจ้งความ
ใบแจ้งความอยู่ข้างในห้องไม่ได้เอาออกมา
ขอ อ๋อ
ก็
เดี๋ยวพี่ไม่ได้มา
ถ้าผมเรียนอยู่ยัง
อ๋อเรียนที่ไหนครับ
เรียนอยู่ม.ธุรกิจบัณฑิต
ปีอะไรครับ
ปิดแล้วก็รูปรถ ได้โพสต์หน้าเฟซไหม
โพสต์อยู่ครับ
แล้วก็แคป
มีรถมอเตอร์ไซค์จอด ไม่ได้ว่าช่วงนั้นมันราคาเท่าไหร่เพราะมันต่อปีนี้มันเปลี่ยนไป
พอรู้รถยัง
อะไร
ก็ได้ที่เขาเปิดกล้องวงจร เห็นปะ
นี่เอาไปยังเนี่ย
อันนี้สตาร์ทรถกำลังเข็นตรงป้ายพี่เห็นป้ายข้างหน้าแบบเข็นป้ายออกนี่ไฟรถผมติดแล้ว
อันนี้ก็สตาร์ทไปแล้วเหรอ
ครับอันนี้สตาร์ทแล้ว
คนร้ายมากี่คน
มา2 คนครับมีขับเวฟสีขาวมา แล้วก็มาส่ง รอบแรกมาดูก่อนมาจอดรถแล้วก็ลง
ค่ะช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไร
อ๋อครับคือ วันที่29คืนวันที่29ครับผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ครับ
ค่ะ
ว่าผมเข้าไปข้างในคอนโด เอามาเข้าไปข้างในคอนโดแล้วคือผมกลับออกมาประมาณตอนเช้าตอนเช้าเกือบเที่ยงแล้วครับก็คือออกมาแล้วคือออกมาแล้วก็คือไม่เห็นรถตอนนั้น ไม่เห็นรถผมก็เลยกลับเข้าไป ถามไปขอดูกล้องวงจรปิดกับนิติว่า มีรถผมหายขอดูกล้องได้หรือเปล่าก็ไปดู แล้วก็เห็นว่ามีคนมาขโมยรถ มีคนรถผมโดนขโมยไปประมาณตอนช่วง ตี 3ครับ ตี 3ตี 3กว่าๆตี 3:20ประมาณนี้ครับก็โดนขโมยไป
แล้วลักษณะคนร้ายเป็นยังไงคะพี่มากี่คน
ลักษณะคนร้ายนะครับก็คือเป็น ผู้ชาย2คนใส่เสื้อสีขาวกับสีดำซ้อนมอเตอร์ไซค์เวฟสีขาวมาเวฟไม่มีป้ายแผ่นป้ายทะเบียนคือขับมารอบแรกขับมาประมาณ ตี 3:20ขับมาดูก่อนแล้วก็ลงมาเดินดูรถผมมาเดินดูแล้วก็กลับขึ้นรถไปแล้วก็ขับออกไปแล้วก็สักพักก็ขับกลับมาใหม่ แล้วก็มาสตาร์ทรถเอาไปเลยครับผม
แล้วเราจอดตรงนี้เป็นประจำนะคะ
ก็จอดตรงนี้ ก็จอด ช่วงนี้เพิ่งมาจอดครับเพิ่งมาจอดยังไม่ได้ถือว่าประจำแต่ว่าก็ ประมาณ เกือบเดือนแล้วครับก็คือมาจอดตรงนี้
แล้วราคารถเท่าไหร่คะพี่
รถตอนนี้ที่ผมซื้อตอนปี 2016 ก็คือประมาณอยู่ที่ประมาณ 89,000 หรือ 90,000 ประมาณนี้ครับอันนั้นเป็นตังค์สดครับ
แล้วเราเดือดร้อนไหมคะที่รถเราหายไป
ใช้รถแล้ว
ก็ตอนนี้ก็มันก็เดือดร้อนนะครับเพราะว่าจากที่เคยแบบใช้รถขับไปนู่นไปนี่ประจำตอนนี้ก็ต้องแบบนั่งรถสาธารณะไปก่อนนะครับช่วงนี้ครับผม
แจ้งความยัง
แจ้งความไว้ที่สน.รัตนทิเบศรนะครับตั้งแต่วันที่หายวันที่30ครับไปแจ้งไว้แล้ว
อยากให้ฝากถึงทางเจ้าที่ตำรวจหน่อย
ก็ อยากฝากถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ขอให้ ช่วยดำเนินการกับแก๊งที่ ตะเวน ลักขโมยรถแบบนี้ด้วยครับเพราะว่า ผมเห็นใน โซเชียลนี้ก็เหมือน ในจังหวัดนนท์ก็เห็นแบบว่าเห็น มีข่าวออกมาบ่อยว่ารถมีรถโดนลักขโมยไปอย่างนี้ครับก็อยากฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งช่วยจับตัวคนร้ายดำเนินคดีให้ด้วยครับผม